ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีผม Pai หนึ่งสองหกทีวีกับคุณ กับเกม Chicken Hunter เตอร์เตอร์เตอร์แล้วผมทำเสียงเอโคกันทำไมกันเนี่ย ซึ่งตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับแขกรับเชิญของพวกเรากันนะครับ อุ้ย คุณเอ คุณเอ คุณเอครับ คุณเอครับ ไม่ตอบ คุณเอครับตอบหน่อย คุณเอครับตอบหน่อยครับอัดช่องอยู่ครับ
ใช่ต้นไม้ได้ยินไหมนี่เครื่องอยู่ตรงนี้
รู้อัดคลิปอยู่ ไม่สวัสดีคนดูเลยนะ
ฮัลโหลได้ยินไหมต้นไม้ตอบหน่อยดิ
ได้ยินอัดคลิปอยู่
เรายังหากล่องไม่เจอเลย
ได้ยินคนโอ้ยตรงที่เราเอาระเบิดเมื่อกี้กล่องสามกล่องเต็มไปหมดเลย ตามมา
ต้นไม้คะได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยิน
ฮัลโหลต้นไม้
ได้ยิน เราเป็นเธอเป็นแขกรับเชิญแล้วตอนเนี้ย
นี่นี่ตอนนี้จ้า
คุณเอครับทักทายท่านผู้ชมนะครับ
ฮัลโหล ไม่อยู่ไหนต้นไผ่ ไปตรงไหนวะเนี่ย จะเอา ระเบิดฉันโอ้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 เมื่อกี้ เจอ
คุณเอ
ไล่ดับไล่ดับไล่ดับ
คุณเอครับตอบหน่อยครับอัดคลิปอยู่ครับ
ไปไหนเนี่ย
เธอ
โอ้ยโอ้ ดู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 
นี่ เราอัดคลิปอยู่ ทักทายท่านผู้ชมแล้วสิ
ซ่อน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 
เธอทักทายคนดูหน่อย
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเธอเลยต้นไผ่
เราเปิดไมโครโฟนอยู่ เราอัดคลิปอยู่ ฮะ
เลยอ่ะ
ก็เราอัดคลิปอยู่ไง เราอัดคลิปอยู่มั้ง เราอัดคลิปอยู่
เราไม่ได้ยิน เสียง กัน ไอ้ครับไอ้
ได้ยินยัง ระเบิด
หาเครื่องต่อเร็ว
ฮะ
นี่ไงเจอเครื่องแล้ว
ต้ากำลังไป เธอได้ยินใช่ไหม ว่าจังหวะนี้ครับวางระเบิดครับจิกต่อไปครับจิกจิกจิก อัดคลิปอยู่นะ คุยกับท่านผู้ชมหน่อยจี้
คือเครื่องที่หก
อีกเครื่องนึงคือข้างบนอ่ะ
ไป มันจะอยู่ตรงนี้
ชิบหายละ ง่ายง่าย ง่ายง่าย จัก อืม เจอฆาตกรได้ไหม กำลังไปเครื่องจะพังหรือยัง ประตูออกแล้ว ไปใคร ไปไป
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ใช่ ดูเพื่อน เพื่อนติดบั๊ก
ทำไมไก่เดินถอยหลังอ่ะ
ไม่รู้สิ อืม เธอ แล้วรอคุณเอนะครับ คุณเอจะเข้ามาเมื่อไหร่ เดี๋ยวก่อน คุณเอบอกว่าอะไร
เราไม่ได้ยินเสียงเราพูด
งั้นก็ต้อง เดี๋ยวก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ ใช่ ซึ่งตอนนี้เรา เรากำลังรอคุณเอนะครับ เพราะเรากำลังอัดคลิปอยู่ เชิญมาสิ ได้ยิน งั้น part นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ